ฮาแลนด์ยิงสยองจ่าย สาม ดอร์ทมุนด์สุดโหดต้อนแฟรงค์เฟิร์ต ห้าต่อสอง นะครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์สุดฮอตนะครับ เหมาคนเดียว สอง ประตูนะครับ บวกแอสซิสต์อีก สาม ประตู โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ ประเดิมซีซั่นใหม่สุดหรูนะครับ เปิดบ้านไล่ต้อนไอน์ทรัค แฟรงค์เฟิร์ตไปแบบขาดลอย ห้าต่อสอง นะครับ ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง วันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เกมที่น่าสนใจก็คือเสื้อเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ ลงสนามเกมแรกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินทรีแดงดำไอน์ทรัค แฟรงค์เฟิร์ต เสื้อเหลืองของกุนซือมาร์โก โรเซ ส่งเออร์ลิง ฮาแลนด์ หัวหอกฟอร์มแรงลงเล่นเป็น สิบเอ็ด คนแรกประสานงานเกม รุกร่วมกับมาร์โก รอย และเตอร์การอาซา ขณะที่แฟรงค์เฟิร์ตนำทัพมาโดย ดิอิซิ คามาดะ ราฟาเอล ซานโตส เบเร่ และอาเมน บาก๊อก ปรากฏว่าเกมนี้โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ออกสตาร์ทได้นะฮะ นาทีที่ ยี่สิบสาม ต่อมาได้ออกประตูนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากจังหวะเออร์ลิง ฮาแลนด์นะฮะ จ่ายให้มาโก้รอยยิงผ่านมือนายทวารทีมเยือนเข้าไปนะครับ นยี่สิบเจ็ด อันทรัคนะครับ แฟรงค์เฟิร์ตมาตามตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง จากจังหวะที่แนวรับของการสกัดบอลไม่ดีนะครับ ก่อนถูกทีมเยือนตัดไปได้ และจังหวะสุดท้ายเป็นแฟรงค์เฟิร์ต แฟรงค์พาเลกสกัดเข้าประตูตัวเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เสื้อเหลืองมาได้ สอง ประตูรวดนำห่างเป็น สามหนึ่ง จากการยิงของตอการอาซา นจุดสามสอง และเออร์ลิง ฮาแลนด์ นจุดสามสี่ ก่อนจบ สี่สิบห้า นาทีแรกไปด้วยสกอร์นี้นะครับ หลังจากแม้ครึ่งหลังแม้ไอทรัคแฟรงค์เฟิร์ตจะโหมบุกเกมเพื่อทวงทะลุประตูนะครับ ทวงทวงทะลุประตูคืนให้ได้ แต่กลายเป็นบูรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ ที่อาศัยจังหวะโต้กลับและมาหนีห่างไปเป็น สี่ต่อหนึ่ง ในนาที ห้าสิบแปด นะครับ จากจังหวะเออร์ลิง ฮาแลนด์จ่ายให้จิโอวานี่ เรน่าจ่อซัดๆเข้าไปนะครับ ถือเป็นแอสซิสต์ครั้งที่สามของฮาแลนด์ในเกมนี้นะฮะ นาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์มาได้ประตูชัยขยับเป็น ห้าต่อหนึ่ง จากจังหวะสวนกลับมาโก้รอยนะฮะ จ่ายให้เออร์ลิง ฮาแลนด์นะฮะ ดุดดักหลุดกับดักล้ำหน้าตั้งแต่บริเวณกลางสนามก่อนหลุดเดี่ยวไปยิงผ่านมือเควินแทรปไม่เหลือเป็นประตูเป็นที่สองของเป็นประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้นะครับ นาที แปดสิบห้า นะครับ ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะมาได้ประตูตีตื้นนะครับ ไล่มาเป็น สองห้า จากจังหวะลูกเตะมุมรักนาอาเซ่ โหม่งเช็ดให้เยนเฮาเกยิงเข้าไปง่ายๆนะครับ ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมนะครับ ไม่มีใครทำอะไรกันได้นะฮะ หมดเวลาการแข่งขัน เก้าสิบ นาที โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเอาชนะไอน์ทรัค แฟรงค์เฟิร์ต ห้าต่อสอง ประเดิม สาม คะแนนแรกในฤดูกาลนี้นะครับ รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับ โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ เกเกอร์นะครับ โคเบล เฟล็กซ์ เฟล็กเฟรก พาสเล็กซ์ มานูเอล คานายี อาเซลวิเซล นิโกซู มาฮุส ดาฮู เจ็ค บิงเลล บิงลีแฮม แจ็ค โอวานี่ เรน่า มาโก รอย ตาการอาเซ่ เออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับอ้อไปดูกันได้นะครับ สำหรับผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีคู่อื่นนะครับ ฮามิเนีย เบลิเฟลเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ กับไฟบวกนะครับ ฮาเนล ศูนย์สี่ เนฟไฟไฮนะครับ สนุตการ์ด ห้าหนึ่ง นะครับ เกรอยเฟิร์สนะครับ ยูนิโอชนะ หนึ่งหนึ่ง เสมอนะครับ เสมอ หนึ่งหนึ่ง ไบเออร์ ลิเวอร์คูเซนนะครับ เวอร์เฟิร์ก หนึ่งศูนย์ คูบุมนะครับ โอเคครับ สวัสดี สวัสดีครับ